หลังจากเมื่อคืนที่เราทดลอง ใช้เตา Magma Mini ของสนามเดินป่ากับ ชุดหม้อสองคนที่ใช้กระทะแล้วก็ใช้หม้อนะครับ ก็โอเคครับเมื่อคืนนี้ก็ หุงข้าวสุกนะครับเพราะ แล้วก็ทอดไข่ได้ ทอดไข่เจียวผัดทอดได้นะครับแต่ว่ามันก็ชุดเล็กนิดนึง เช้านี้ผมก็จะมาพามาต้มกาแฟ เราจะมาทดสอบกันว่า เตาตัวเนี้ย กับ กา ของสนามเดินป่าเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับในการต้มกาแฟ ต้มน้ำให้มันเดือดนะครับไม่ใช่ต้มกาแฟต้มน้ำให้เดือด ใส่น้ำเกือบเต็มกานะครับตัวนี้ เกือบเต็มนะครับตัวนี้ นี่นะ น้ำ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันอีกทีว่าใช้เวลากี่นาที ในการต้ม อ้าวลืมใส่แก๊สนะครับ เพราะเมื่อคืน เอาแก๊สเก็บไปแล้ว ต้องถอดแก๊สทุกครั้งนะแก๊สกระป๋องทุกครั้งนะครับ ใช้กระป๋องเดิมดีกว่า อันนี้กระป๋องใหม่นะครับมีมา2กระป๋อง อันนี้เมื่อคืนนี้ก็หุงข้าวนะครับก็ใช้เวลาเกือบ20 นาที แก๊สก็ยังไม่หมดนะครับ โอ้โห ตกใจวาบวาบวาบ อันนี้ก็จะเป็นถ้วย ตัวนี้จะกันความร้อน เอาไว้ใส่เลยไว้ใส่กาแฟครับ เราไม่ต้องพกของไปเยอะครับ เช้านี้ที่วังโพนะครับต้มกาแฟกิน ก็ แบบบ้านๆนะครับกาแฟซองนี่แหละ ยังไม่มีงบประมาณในการซื้อกาแฟสดนะครับเพื่อมาปั่น สำหรับเต็นท์ที่นอนเมื่อคืนนี้ก็เป็นตัวบีม ทูของสนามเดินป่ารุ่นใหม่ล่าสุด กันฝนดีนะครับตัวนี้ ด้านนอกนะครับไฟชีจะบังปิดไม่ถึงนะครับก็ยังกันได้ ข้างบนนี้ก็น้ำยังเกาะเป็นเม็ดๆอยู่นะฮะ ตัวนี้เป็นทาร์ป เป็นเม็ดๆเลย นี่ถ่ายจากด้านล่างนะครับ ของตัว tarp 4x6 มี2คู่สีด้วยกันนะครับ น้ำเงินกลม แล้วก็อีกสีหนึ่งก็เป็น สีนี้ครับโทนสีนี้ เขียวขี้ม้าเขียวอ่อน ก็มีไซส์เล็กก็มีครับ tarp 4x6 ไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ 3x4 ไซส์เล็ก อุปกรณ์ในชุดก็มีมาครบนะครับแต่ว่า อุปกรณ์ในชุดนี้คือจะมีเสา2ต้น ระหว่างรอน้ำเดือด มีเสา2ต้นแล้วก็สมอบกก็แถมมาให้เสาก็1.80 เมตรนะครับสามารถต่อท่อนได้ <coughs> ขนาดพกพาเล็กนะครับประมาณนี้ ถุงไม่ใหญ่มาก ผมก็ใส่กระเป๋ามาเดินทางมา ประหยัดพื้นที่นิดนึงครับ พอโหลดของเยอะก็จะหนัก คัตเตอร์ก็ไม่มี ใช้แควเนี่ยละกัดเอา ร้อนนะครับตัวนี้ บรรยากาศที่นี่ก็ ร่มรื่น อากาศดี บ้านนี้นะครับอย่าว่าอย่าถือสากันนะครับ หลับก็สบายครับแต่ก็อาจจะมี เสียงสัตว์นะครับ มีเสือมีสิงโตอยู่ข้างๆเต็นท์นะ สุดยอดเสียงนะครับ ไก่เดือดแล้ว ใช้เวลาแป๊บเดียวครับสำหรับพวก ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับแนะนำให้ใช้เป็นพวก ชุดหม้อชุดกาที่เป็นอลูมิเนียมครับจะได้มันจะนำความร้อนได้เร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดแก๊สประหยัดเชื้อเพลิง เผื่อเราออกทริปแก๊สหมด มันก็จะช่วยประหยัดได้เยอะขึ้นถ้าเอาแบบหม้อสแตนเลส ชุดใหญ่ๆก็เปลืองแก๊สนิดนึงครับใช้ได้แต่ว่ามันเปลืองแก๊ส พวกชุดหม้อของสนามเดินป่าก็จะมีชุดหม้อ2คน4คน นะครับ คือมันจะซ้อนๆในชุดเดียวประหยัดพื้นที่ในการเก็บ แพ็กเกจนะครับสำหรับพวก สายแบกสายนี่ลุยนะครับ หม้อชุดเล็กก็พอครับชุด2คน ชุด2คนก็จะมีกา1ใบ หม้อเล็ก1กระทะใบเล็ก1ใบแล้วก็ถ้วย2 <coughs> จาน2ครับพีตะหลิวแล้วก็มีฟอยล์ขัดหม้อให้ครับ ส่วนชุด4คนก็จะมีกา1ตัวกานี้จะไซส์เดียวกัน อุ้ย ช้าง ไม่ โอ้โห เห็นไหมครับช้าง ตัวเป็นๆครับ นะครับ ชุดหม้อ4คนก็จะมี กา1ใบขนาดเท่ากันกับชุด2คน หม้อเล็ก1ใบหม้อกลาง1ใบ กระทะกะไฟกลาง1ใบ จาน4ถ้วย4ตะหลิว1ทัพพี1ฟองน้ำนะครับ โอ้เดือดแล้วครับเดือดแล้ว นะ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเดือด โอ้ฝ้าขึ้น ใช้เวลาไม่นานครับ นี่ไม่มีการตัดต่อนะครับ โอ้แล้วก็เบาแก๊สครับ ปิดไปเลยก็ได้ โอเค ลิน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  ไม่มีอะไรคน มันบ้านจริงนะครับทริปนี้ อุปกรณ์อะไรก็ไม่เตรียมมานะครับปุบปับทัวร์ คนไปครับ นี่แหละครับ ซ่อมนี่ก็เป็นของซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ประยุกต์เอาครับ ถ้วยไม่มีก็นี่ครับถ้วยใช้ได้ กินเสร็จก็ยังเป็นถ้วยได้ โอ้โหกันความร้อนได้ดีครับ อ๋อสุดยอด เช้านี้ที่วังโพ กับกาแฟร้อนๆ ถ้วยอาจจะไม่คลาสสิกนะครับ ใช้ถ้วยนี่ของชุดหม้อนี้แหละครับ บ๊ายบาย